ลองดูนะคะไปที่อังกฤษค่ะเขามีการคิดค้นตัวยาที่เชื่อว่าจะเป็นยาอายุวัฒนะต่อต้านความแก่ชราได้นะคะซึ่งสารดังกล่าวเป็นสารที่สกัดได้จากวนแดงเป็นสารสกัดนะฮะสกัดค่ะไม่ใช่ใชว่าหมกลับบ้านลืมกัน<ล>ดีกว่าไม่ใช่ะะค่ะเขาสกัดมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะเขาเชื่อว่าจะทําให้มนุษย์อายุยืนยาวได้ถึง150ปี ในรายงานเนี่ยบอกว่าสารดังกล่าวคือสาร r e s v e l a t r o l ค่ะซึ่งพบอยู่ในไวน์แดงแล้วก็ยังมีคุณสมบัติต่อต้านมะเร็งและโรคเบาหวานประเภท2ได้อีกด้วยสารนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นโปรโตีนในร่างกายที่ชื่อว่า SIRT1 ตลอดจนเอนไซม์ต่างๆในร่างกายให้ทํางานดีขึ้นซึ่งโปรโตีนดังกล่าว มีคุณสมบัติต่อต้านการแก่ชราได้แล้วก็ได้มีการทดสอบสารสกัดตัวนี้กับผู้ป่วยต่างๆท,งทั้งที่เป็นมะเร็งแล้วก็เบาหวานแล้วก็โรคหัวใจพบว่าผลออกมาในทางบวกนะคะส่วนทางด้านเดวิดซิงแคลร์ค่ะศาสตราจารย์ทางด้านพันธุกรรมจากฮาร์เวิร์ดนะคะบอกว่า ยาตัวนี้แตกต่างจากยาอื่นๆเพราะว่าสามารถป้องกันได้หลายโรคมากๆแล้วก็มีผลที่น่าสนใจก็คือทำให้แก่ช้าลงที่สำคัญอโปรตีน SIRT1 เนี่ยนะคะปกติจะสามารถทำงานในร่างกายมนุษย์ได้เองโดยธรรมชาติอย่างเช่นเมื่อเราออกกำลังกายมากๆมันจะผลิตขึ้นมาได้นะคะแต่ว่า ก็สามารถได้รับผ่านการกระตุ้นจากสารตัวการที่พบในวายแดงด้วยเช่นกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในขณะนี้ยังไม่มีการคิดค้นยาต้านความแก่ขึ้นมาโดยเฉพาะจากสารตัวนี้นะคะแค่ค้นพบแล้วจะต้องต่อยอดต่อไปค่ะสั่งมาสักห้าหเม็ดบอไปกรุ่กราบ